ป.ปช.เปิดทรัพย์สินบิ๊กตู่ในรอบ 9 ปีมี 130 ล้าน ไร้หนี้ เงินเพิ่มขึ้นจาก 9 ปีก่อน
The States Times NewsFlash ชัดเจนเป็นกลาง
สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือป.ปช.ได้เปิดเผยบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองรวมจำนวน 18 ราย โดยมีรายชื่อที่น่าสนใจคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากรณีพ้นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 5 กันยายน 2566 โดยแจ้งว่ามีทรัพย์สินทั้งสิ้น 130 ล้านบาท ไม่มีหนี้สิน ทั้งนี้พลเอกประยุทธ์เคยยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินต่อป.ปช.เมื่อครั้งเข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 4 กันยายน 57 ระบุว่ามีทรัพย์สินทั้งสิ้น 128 ล้านบาท โดยเป็นทรัพย์สินของพลเอกประยุทธ์ 102 ล้านบาท เป็นทรัพย์สินของนางนราพรจันทร์โอชาคู่สมรส 26 ล้านบาท นอกจากนี้มีหนี้สินทั้งสิ้น 654,745 บาท เป็นหนี้สินของพลเอกประยุทธ์ 327,372 บาท และหนี้สินของนางนราพร 327,372 บาท ขณะที่พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณแจ้งสถานภาพโสดและมีทรัพย์สินทั้งสิ้น 89,214,637 และมีหนี้สิน 707 บาท ซึ่งเป็นเงินเบิกเกินบัญชีของธนาคารทหารไทย รัฐบาลตั้งเป้าสำรวจปัญหาประชากรเดือดร้อนให้เสร็จใน 31 มกราคม 67 นายคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเผยว่ารัฐบาลเดินหน้าสำรวจปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนโดยตั้งเป้าสำรวจให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 31 มกราคม 2567 เพื่อให้ทันต่อการประชาคมแผนในระดับชุมชนหมู่บ้านและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและนำข้อมูลที่ได้จากการรีเอ็กซเรย์ในครั้งนี้เข้าสู่เวทีประชาคมแผนในระดับต่างๆให้ปัญหาของพี่น้องประชาชนได้ถูกบรรจุไว้และนำไปสู่การแก้ไขปัญหาต่อไปทั้งนี้ในปีที่ผ่านมากระทรวงมหาดไทยได้รับความร่วมมือที่ดีจากทางจังหวัดและอำเภอที่ช่วยนำภาคีเครือข่ายลงพื้นที่เคาะประตูบ้านพี่น้องประชาชนสามารถเก็บข้อมูลจากครัวเรือนกว่า 14.5 ล้านล้านครัวเรือนพบครัวเรือนที่มีปัญหากว่า 3.8 ล้านครัวเรือนได้ดำเนินการแก้ปัญหาไปแล้ว 3.6 ล้านครัวเรือนคิดเป็นร้อยละ 95 ท่าอากาศยานไทยขึ้นค่าบริการผู้โดยสารขาออกทั้งในประเทศและระหว่างประเทศ 30 บาทนายกีรติกิจมานวัฒน์ผู้อำนวยการใหญ่บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือ AOT เปิดเผยว่าท่าอากาศยานไทยเตรียมปรับขึ้นค่าบริการผู้โดยสารขาออกสำหรับผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศโดยปรับจาก 700 บาทต่อคนเป็น 730 บาทต่อคนส่วนผู้โดยสารขาออกภายในประเทศปรับจาก 100 บาทต่อคนเป็น 130 บาทต่อคนโดยจะเริ่มบังคับใช้วันที่ 1 เมษายน 2567 เป็นต้นไป
The States Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่
The States Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่